นะครับ นอกนั้นเป็นอะไรหมดครับ
หนึ่ง
หนึ่งครับ
หนึ่งหมดใช่ไหมหนึ่งหมดใช่ไหมไอ้ที่หนึ่งหมดนี่เข้าใจนะนะครับ นี้ลัดไปแล้วนะนะครับอ่าอันนี้สองลบหนึ่งเหลือเท่าไหร่ครับ
หนึ่ง
นะครับหนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์
ศูนย์ครับ
ศูนย์
หนึ่งลบหนึ่งก็เป็น
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
หนึ่งลบหนึ่งก็เป็นศูนย์แล้วก็
หนึ่งค่ะ
หนึ่งอันนี้ศูนย์ใช่ไหมดึงลงมาเป็นศูนย์ไม่เอาตัดทิ้งครับตอบอะไรครับหนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
ศูนย์ศูนย์หนึ่งฐานสองโอเคง่ายไหม
ศูนย์ ห้า
ง่าย
อ่าง่ายนะครับแต่ไปเขียนโปรแกรมเขียนให้มันได้นะ นะครับง่ายตอนนี้ง่ายครับแต่ตอนไปเขียนโปรแกรมโอ้โหทีนี้โค้ด แดงเถือกเลย error แดงเลยนะครับเพราะนั้น จำ วิธีการนะครับจำวิธีการนี่แหละคือ วิทยาการคำนวณครับจำวิธีการให้ได้นะครับถ้าคุณเรียนสูงขึ้นไปไอ้วิธีการพวกนี้เขาจะเรียกว่าอัลกอริทึม เรียกว่าเป็นอัลกอริทึมในการเขียนโปรแกรม ครับเพราะฉะนั้นบวกกับลบอันไหนง่ายกว่ากัน
บวกครับ
บวกบวกกับลบอันไหนง่ายกว่า
บวก
บวกง่ายครับ
บวก
อ่าบวกใช่ไหมเพราะลบบางทีพลาดใช่ไหม พลาดไอ้พวกตัวยืมตัวทดถูกไหม นะครับเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคราวหน้านะครับเดี๋ยวคราวหน้านะครับตอนแรกผมตั้งใจว่าจะ
ใช่
สอนให้มันจบ นะครับเดี๋ยวคราวหน้านะครับจะมีการลบนะครับเห็นไหมการลบ นะครับการลบแบบ one complement แบบ one complement นะครับแล้วก็การลบแบบ two complement ครับ two complement เนาะก็จะมีอยู่สองวิธีนะครับมีอยู่สองวิธีเขาเรียกว่าการกลับบิตครับการกลับบิตนะครับไอ้พวกนี้เขาไปใช้ทำอะไรครับการกลับบิตพวกนี้เขาเอาไปใช้ เวลาต่อไอ้พวก ไอ โอ ที ครับไหนใครเคยเล่น ไอ โอ ที ครับ มีไหมเชื่อมต่อไอ้พวก ตัวต้านทานเชื่อมต่อพวก ไอ โอ ที ครับนะเขาใช้ตัวนี้แหละตัวกลับบิตตัวอะไรพวกนี้แหละในการจัดการเนาะ ครับเพราะฉะนั้น คราวหน้าเดี๋ยวเราจะมีมาทำนะครับการลบ <coughs> แบบ one component แล้วก็ two component ว่าเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็มาขึ้นคูณกับหารนะครับคง จะจบนะครับเลขฐานในในสัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้าหยุดไหมเนี่ยวันพฤหัสหยุดไหมครับ <coughs> พฤหัสไม่หยุดนะ ครับ มีหยุดวันพุธใช่ไหมครับจันทร์กับพุธเนาะนะครับพฤหัสไม่หยุดไม่เป็นไรครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าน่าจะเลขฐานน่าจะจบแล้วเราก็ขึ้นตรรกศาสตร์ เนาะตรรกศาสตร์จริงเท็จเท็จจริง ครับไม่ยาก โอเคมีอะไรสอบถามไหมครับ คนที่ยังไม่ตอบก็รอ คาบหน้านะครับรอสัปดาห์หน้านะครับคีตลักษณ์เข้ามาหรือยัง กนกวันเข้ามาหรือยังครับ
มาแล้วค่ะ
มาแล้วนะครับกนกวันมาแล้วนะครับกาญจนีมาหรือยังครับ กาญจนีครับ ผมเช็คขาดนะ หัวหน้าเป็นพยานนะครับ ไหนหัวหน้าอยู่ไหนครับ
ครับครับ
อ่าเจษฎานะเป็นพยานนะครับกาญจนีนะนะครับขีตลักษณ์มายังครับ ขีตลักษณ์มายังครับ เช็คขาดนะครับโอเคชัยยศครับ ชัยยศสองชัยยศสามขาดครับชัยวัฒน์ครับ
มาความ